อย่างโหดครับ โอ้โห หลวงพี่ตัดหญ้าเองเลยครับ อย่างโหดครับ อย่างโหดครับ อย่างโหด โอ้ หลวงพี่ตัดหญ้าเลยครับวันนี้ ตัดทำความสะอาดวัดเองเลยครับ โอ้ ลูกวัดก็หายไปหมดครับ ตัด หลวงพี่ตัดเองเลยครับวันนี้ แต่เบิดน้ำมันไป 2 ลิตรแล้วครับ กับบริเวณข้างๆ ครับ ตัดไฟกุฏิใหม่ครับ นี่กำลังสร้างใหม่ครับ บ่ทันแล้วเลยครับ นี่ โอ้ หลวงพี่ตัดเองเลยครับ วันนี้ โอ้โห หลวงพี่เคลียร์พื้นที่เลยครับวันนี้ ของจริงครับ ตัดไล่ไปแล้วครึ่งทางครับ อย่างโหดครับ ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปครับ โอ้โห ว่าจ้างขนาดเลยไปเนี่ย ทำความสะอาดครับ ที่เข้าพรรษาแล้วครับ เตรียมสถานที่ไว้แล้วครับ วันนี้เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ครับ ให้กับวัดกับวา สะอาด สะอาดกิ๊บเลย กุฏิเก่าก็ทรุดโทรมไปหน่อยครับนี่ ทรุดโทรมมากครับ ก็เลยต้องสร้างตัวใหม่นะครับนี่ แต่ก็ยังขาดปัจจัยอยู่นะครับ เพิ่นว่าสิเอาให้แล้ว ปีนี้แล้วว่าซั่น ปัจจัยเพิ่น เอายาวเข้าไปครับ ยาวเข้าไป